มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มส่งอาหารเปิดใจ วันที่ 27 สิงหาคม 2563 ทีมข่าวได้รับรายงานว่าจากกรณีกระแสโซเชียลนะคะ มีการแชร์ภาพหนุ่มกราฟฟู้ด หิ้วกระเตงบุตรสาววัยประมาณ 3 ขวบนะคะ ขี่รถจักรยานยนต์ ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่รับส่งอาหารให้กับลูกค้าจนเกิดความประทับใจแห่ชื่นชมถึงความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ผู้เป็นพ่อกันอย่างแพร่หลายนะคะ บนโลกสังคมออนไลน์ โดยมีเจ้าของร้านบะหมี่ย่านสามย่านประกาศตามหาเพื่อให้ความช่วยเหลือค่ะ ด้านนายมานพหรือว่าหรั่งชัยสิทธิ์อายุ 37 ปี เปิดเผยว่าสำหรับกระแสที่แห่ให้กำลังใจ บนโลกสังคมออนไลน์ก่อนอื่นตนเองแล้วก็บุตรสาววัย 1 ขวบนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆ ส่วนสาเหตุที่ต้องนำบุตรสาวออกมาทำงานด้วยนั้น เริ่มจากตกงานในช่วงโควิด -19 ก่อนมาขี่กราฟฟู้ดดิ้นรนหาเงินผ่อนทั้งบ้านและรถค่ะ และใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้แฟนสาวก็ตกงานจึงต้องสลับกันดูแล หากว่าช่วงไหนไปสมัครงานตนเองก็พาบุตรสาว ออกมาทำงานด้วย แต่ไม่ได้ออกมาทุกวัน นายมานพกล่าวว่านอกจากนี้กระแสโจมตี ตนเองเรื่องของการนำลูกออกมาทำงานนั้นอยากชี้แจงว่าต้นทุนของเรามีไม่เท่ากัน หากคุณมาเป็นผมจะรู้เองว่าต้องทำอย่างไร ทางนี้ตนเองได้โทรศัพท์ติดต่อคุยกับเจ้าของร้านบะหมี่แล้ว ต้องขอขอบคุณในความหวังดี แต่เกรงใจไม่ไปที่ร้านจะดีกว่า แต่ต้องขอย้ำว่าทางร้านไม่ได้มีเจตนาจะโปรโมทร้าน ก็ยังมีคนมาโจมตีทั้งร้านแล้วก็ตนเอง ตนและบุตรสาวในตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดี คนเรามือเท้ามีเท่ากัน คนมีก็มีคนไม่มีอย่างว่าก็ต้องทำมาหากินทำแบบผม ผมก็ต้องเอาลูกมา บางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจก็ต้องดิ้นรนกันอย่างนี้แหละตลอดไป ผมไม่ได้เอาลูกออกมาทุกวัน ด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ช่วงโควิด -19 ตกงานกันและใครจะมาช่วยดูแล หากทุกอย่างในครอบครัวดีขึ้น ผมเองก็อยากฝากลูกสาว ที่สถานรับเลี้ยงเด็ก และจะต้องมาเตรียมตัวเรียนอยู่แล้ว ไม่มีใครอยากให้ลูกได้รับอันตราย นายหลังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ